อ่ะ <laughs> ขโมยไปแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะกินข้าวกับโนอะวันนี้นะคะแม่แหม่มก็ทำลาบนะคะทำลาบแล้วก็มีผักสดสดในสวนนะคะแล้วก็ มาแล้วมีปลาทอดแคบหมูนะคะแล้วก็มีหมูทอดแล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวเราจะยกไปหม่ำกันนะคะ อ่ะ <laughs> ขโมยไปแล้ว ปลาเหรอลูกเอาปลากินเลยกินเลยกินเป็นเปล่า
パースって芝ソッカースタンバイかな。 <laughs> ノアちゃんほら、芝ソッカーが来たよ、ほら。
ชิบะซ็อกเกอร์นะคะพี่พ่อแวนเขาชอบว่าพี่จิเป็นชิบะซ็อกเกอร์ปลาซ็อกเกอร์ที่ปลาดูดอะอย่างนั้นนะคะเหมือนแบบ ติดตามตลอดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้หมูลูกอ่ะ ไม่เอาโอ้เอาปลา พูดชัดมากเลยเนาะอ่ะ ไม่เอาเหรอลูกหนูเอาปลาไง
ノアちゃん上手だね。
ข้าวเหนียวนี่
ほほほほ。
ข้าวเหนียวลูก กินสิหนูชอบข้าวเหนียวนี่ นี่ค่ะผักแม่แหม่มสดๆเลยวิ่งไปเด็ดมาที่สวนนะคะปลูกเอง
うん。
โนอะมัมเลยลูก มัมเลยเดี๋ยวพ่อเขากินเองเป็นลูก ไม่ต้องป้อนพ่อเนาะ
パーマ味噌スープか。うん。
โอ้โหกัดใหญ่เลยโนอะ ว่าค่อยๆกินนะลูกเดี๋ยวมันจะตำเหงือกเอานะมัน โหมันแข็งนะนะลูก
うん。
โนอะเดี๋ยวแม่ หักให้อะหนูกินข้าวเหนียวก่อน ดูสิน่ะ ชอบจริงๆเลยมันแข็ง อันนี้ผัก โนอะค่อยๆกินลูก แข็งเนี่ยน้องอาจชอบ เอาโนอะกินข้าวเหนียวด้วยนะ เนี่ยผักเห็นไหมผักสดๆกรอบๆ
うん。
อร่อยไหมโนอะเคี้ยวตุยๆเลยอะเดี๋ยวแม่กินด้วย
うん、ノアちゃんおいしいね。今日のご飯はとても。うん。
<laughs> หนูเอาปลาให้คุณลุงคุณป้าทานสิ กินทานด้วยกันไหมคะ
うん。
<laughs> เอา
うん。
โนอาทาน
おいしいね、じゃあそのラーパ。うんうん。
กินลาบสิลูก โอ้ย
結構ももやつよ、ほら。
ลาบเผ็ดนะ
うん。うん。うん。
หนูกินได้เปล่าลูก มันแข็งไปแล้วมั้ง
うん。パパまた。ご飯食べて、ข้าวเหนียว
นี่มา แม่ว่ามันแข็งไปนะโนอา
แค่มา
ทำไมหนูไม่กินหมูอ่ะ
หมูหมูจ้ะหมูหมูกับหมูก่อน
เนี่ยดูสิชอบกินปลา อ่ะ อ๋อนี่ชอบกินปลาจริงเลยอ่ะ
อืม
นี่กินข้าวเหนียวด้วย
จะเกินไปแล้ว
อร่อย
ข้าวเหนียววะ
นี่ไง ข้าวเหนียวมีอีกเยอะเลยแม่หุงไว้อ่ะ
อืม
ไม่หมดเดี๋ยวไปเอามาละ
ตึงเล็กไป
<laughs>
น้อยละเนาะ
ถุงเล็กไป
ที่ไทยก็ไม่ขายแบบนี้หรอกที่ไทยนะน่าจะ3-4เท่าอ่ะเนี่ย เนี่ยหน่อยจ้ะ
โนอา เอาโนอานั่งยังไงอะน่ะ ทำไมขาเป็นไงแล้วอ่ะ
ทำก่อน นั่งดีๆก่อน
เอาขาไปสอดยังไงเนี่ย
น่าจะหมู
นี่กินถั่ว
ほらข้าวเหนียว食べてほらข้าวเหนียว
ถั่วพูปลูกเองนะคะหวานมากไม่เคยฉีดยาแล้วก็กรอบ
ทำไมไม่กินอ่ะเมน
เมื่อกี้นี้กินขนมกันไปใช่ไหม
อิจิโร่เอาโค้ก เราจะไปเอาโค้กไป คัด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 เท่าไหร่
โอ้โห
うん。ไปคอก่อน
เอาอะไรลูก น้ำเนี่ยน้ำ
うん。はっはっ
อือหือ
はっ。
อือหื
うん。
อ อิ่มแล้วเหรอลูก เมื่อกี้กินขนมไปใช่ไหม กินแอปเปิลเปล่า เดี๋ยวแม่เอาแอปเปิลให้
น่าจะไม่กินได้หรอ
เผ็ด
ได้ใช่ไหม
เผ็ด
แมวแมว
ไม่เอาไม่เอา น้องไม่นั่งกินดีๆหรอลูก
นั่งほら。
เจ้า
นั่งใช่ไหมนั่งใช่ไหมほら。นั่งนั่ง
ไปยืนกินอยู่ข้างนอกแล้ว กินแคบหมู มานั่งกินดิลูก เอาน้ำนี่ดีกว่าพ่อ
ฮะ
ไอ้ส้มโซดาเนาะ เดี๋ยวแม่ไปเอามา
อืม
ไหน เอาป้อนแม่เหรอ อือหือ
อืมอร่อย
อือหือ ไม่เอา ไม่ตีแม่
จี
ตีใครล่ะลูก หืม ตีใคร
จีเก
อือหือ อือหือ เอาไม้มาตีแล้วดู
うん。何これ、だってこれ何書いてんのこれ。何これ。これ何これ。
เก
んカップケーでしょ。カップケー。
หนูนั่งสิลูก
うん。
ค่อยๆเคี้ยวนะลูกนะ เนี่ยพ่อน้ำเอามาให้ละ เนี่ยมีการส่งให้ด้วย
น้ำ
うん。今日はラープが一番美味しいね。
โอ้ย
うん。
อันนี้ครึ่งแรกหรือครึ่งหลังเนี่ย
うん。で、うん。
วิธีทำแม่แหม่มมีนะคะ มีวิธีทำลาบ
うん。
มีวิธีทำแคบหมู วิธีปลูกถั่วพูมีนะคะคลิป วิธีปลูกแตงก็มีค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มแปะไว้ให้นะคะ อันนี้แม่แหม่มปลูกเอง เดี๋ยวนี้มีการป้อนคุณป้าคุณลุงด้วยเหรอลูก
可以じゃない、麺ね。กินข้าวไหม กินข้าวเหนียว คัดข้าวเหนียว คัดข้าวข้าว
ดูบอลนะคะ ญี่ปุ่นกับออสเตรเลีย
อืม
คือถ้าใครแพ้ก็อดไปใช่ไหม
ใช่
อดไปบอลโลก
อืม
อือหือ
อืม
มันได้ถั่วพูหวานพ่อ กินได้ อันนี้มัน
อืม
ผักสดปลอดสาร
อืม
ถ้าป่ากินแล้วลูก เอาแล้ววิ่งมาแล้ว มาแล้วเสียบ
<laughs> อะไรเนี่ยอะไร
โนอาเสียบเลย
ขอบคุณที่รับชมมากๆนะคะ แม่แหม่มก็อยากจะขอฝาก Channel วิธีการทำอาหารและวิธีการปลูกผักแบบง่ายๆของแม่แหม่มด้วยนะคะ ใช้ชื่อ Channel ว่ากาญจนาอิจิมะนะคะ ตามที่ขึ้นเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ฝากคลิกรูปกระดิ่งสีเทาด้วยนะคะ เวลาอัพคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดมาสนุกด้วยกันนะคะ